เขาบอก อั่น สิได้ต่ออายุ อั่น เน็ตสิเบิด สิได้ต่ออายุพะนะ เบิดจักนาฬิกาน้อบัดนี้น้อ สิได้ต่ออายุ มื้อใดน้อไปต่ออายุน้อบัดนี้ ต่ออายุเน็ต มื้ออื่นพู้นแหล้ว ค่อยสิได้ไปต่ออายุเน็ต เขาว่าเน็ตสิเบิดพะนะ ติ่งติ่งมาว่าแม่นอิหยังเน็ตสิเบิด สิได้ต่ออายุเน็ตทางพู้นแหล้ว อือ เครื่องนี้ก็ต่อสามร้อย ต่ออายุเน็ตสามร้อย สวัสดีค่ะ ห้าล้านดวงใจ ว้าว ได้ห้าล้านดวงใจแล้ว Hello everyone for watching thank you so much Welcome the my house Duangduean thank you ห้าล้านดวงใจแล้วพี่น้อง จักหน่อยก็ได้สิบล้านดวงใจ ปวดขาว่าหยังดอกก็สินวดขานำ นวดขาเจ้าของไปนำพี่น้อง ปวดขา ปวดขา สองล้านดวงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง สองล้านดวงใจแล้ว ปวดขาแฮง หนึ่งล้านดวงใจสองล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านสามล้านดวงใจพี่น้องมาแต่ละสองล้านสามล้านดวงใจโดนๆค่อยมาหาล้านดวงใจ มาเท่าไรก็ดีใจเบิดแล้วพี่น้องมันเป็นกำลังแรงใจให้คนทั่วโลกผู้ใดก็แวะไปแวะมาให้กำลังแรงใจให้เนาะพี่น้องหลายเติบแล้วโอ้ลืมเฮ็ดให้ไหลลืมทำให้ไหลพี่น้องลืมทำให้ไหลขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องทางที่หนึ่งล้านดวงใจ